สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทดนะคะสำหรับครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนการบวกโดยใช้แผ่นตารางกันไป เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ236 บวกด้วย 112 นะคะ เท่ากับเท่าใด วิธีการใช้แผ่นตารางก็คือเราต้องมีการสร้างแผ่นตารางแทนจำนวนที่เราจะบวกถูกต้องไหมคะ 236 นะคะ ก็จะมีแผ่นตาราง102แผ่น แผ่นตาราง 10 3 แผ่น และแผ่นตารางหน่วยอีก 6 ชิ้นถูกไหมคะ ต่อไป 112 นะคะ ก็จะมีแผ่นตาราง101แผ่น แผ่นตาราง 10 1 แผ่น และแผ่นตารางหน่วยอีก 2 ชิ้นเล็กๆนี่นะคะ จากนั้นเราทำยังไง แผ่นตารางที่มีชนิดเดียวกัน เราก็เอามาอยู่ด้วยกันถูกต้องไหมคะ เราก็จะได้ว่ามีแผ่นตารางร้อยทั้งหมด 3 แผ่นเห็นไหมคะ และแผ่นตาราง 10 เอามารวมกันก็จะได้ 4 แผ่น แผ่นตารางหน่วยเอามารวมกันก็จะได้เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้นเล็กๆนี้เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นรูปแบบของการบวกขึ้นมา ซึ่งเมื่อเรานำมาเขียนรวมในรูปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ว่าเท่าไหร่คะ 348 นั่นเอง นี่ก็คือคำตอบนะคะของการบวกแบบการใช้แผ่นตารางต่างๆนะคะ แต่ในชีวิตจริงเนี่ยนักเรียนจะเอาแผ่นตารางมาวางวางวางแล้วเราจะนับได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ช้าด้วยนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกด้วย อย่างเช่นนักเรียนจะคิดค่าขนมของตัวเอง ก็ต้องเอาแผ่นตารางมาวาง มันดูยากเกินไปถูกต้องไหมคะ ไม่สะดวก ฉะนั้นเขาจะมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนสามารถคิดเลขนะคะ ในการบวกเลขเนี่ยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ นั่นก็คือการหาผลบวกโดยการตั้งบวกนั่นเอง แต่วันนี้คุณครูจะสอนแบบไม่มีการทดก่อนนะคะ เรามาดูค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้นะเขาบอกว่าเขามีมะนาวอยู่ในเข่ง 217 ผล เก็บเพิ่มอีก 62 ผล รวมมีมะนาวทั้งหมดกี่ผล เก็บเพิ่มอีกแสดงว่ามีการบวกเพิ่มเข้ามาถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 217 บวกกับ 62 นั่นเองนะคะ คราวนี้เราจะมาหาผลบวกของ 217 บวก 62 กันค่ะ ว่าจะได้เท่าไหร่โดยใช้วิธีการตั้งบวกนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการตั้งบวกทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันเนี่ยให้ตรงกันก่อนค่ะ ทั้งตัวตั้งและตัวบวกนะคะ ตัวตั้งหมายถึงตัวด้านหน้านะคะ คือ 217 ตัวบวกหมายถึงตัวด้านหลังคือ 62 นะคะ เราจะต้องตั้ง 2 จำนวนนี้ให้หลักเขาตรงกันทำอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ เรามีหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยถูกต้องไหมคะ เราก็วางจำนวนนี้ให้ตรงหลักนะคะ 217 เห็นไหมคะ 2 อยู่ในหลักร้อยวางให้ตรงหลักร้อย 10 อยู่ในหลักหนึ่ง 10 อยู่ใน 10 คือ 1 นะคะ ก็วางให้ตรงในหลัก 10 หลักหน่วยนะคะก็คือ 7 นะคะ วางให้ตรงกัน ต่อไปตัวบวกนะคะคือ 62 หลักหน่วยก็คือ 2 เห็นไหมคะ วางให้ตรงกัน และหลัก 10 ก็คือ 6 เห็นไหมคะ วางให้ตรงกัน หลักร้อยไม่มีเราก็ไม่ต้องวาง เห็นไหมคะ คราวนี้เมื่อเราวางหลักให้ตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วางหลักให้ตรงกันมีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แล้วมีเครื่องหมายขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ และขีดเส้นใต้ 2 เส้นเว้นไว้สำหรับผลบวกที่ได้นะคะ จะเขียนในลักษณะแบบนี้นะคะ คราวนี้เมื่อเราเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะบวกแล้วค่ะ วิธีการบวกคือเราจะต้องเริ่มต้นบวกจากหลักหน่วยก่อนเสมอค่ะ จากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยของเราตอนนี้คือ 7 ถูกไหมคะ 7 บวกกับ 2 เห็นไหมคะ 7 บวกกับ 2 ในหลักหน่วยนะคะ 7 บวกกับ 2 ก่อน 7 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ 7 บวกอีก 2 ได้เป็น 9 นั่นเอง เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้ผลบวกในหลักหน่วยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราบวกในหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องไปบวกในหลักสิบกันต่อค่ะ เราต้องไปดูหลักทางซ้ายถัดไปนะคะ นั่นก็คือหลักสิบนั่นเอง หลักสิบของเราไปดูกันค่ะ หลักสิบของเราตอนนี้คือ 1 บวกกับอะไรคะ บวกกับ 6 ค่ะ 1 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะ 1 บวกอีก 6 ก็เป็น 7 ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้คำตอบมา 2 หลักแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เมื่อเราทำถึงหลักสิบแล้ว ต่อไปก็เป็นหลักร้อยค่ะ หลักร้อยตอนนี้ 2 บวกกับอะไรคะ 2 บวกกับ 0 หรือว่าไม่มี ถูกต้องไหมคะ 2 บวกกับ 0 ก็ได้เท่าไหร่คะ 2 นั่นเอง เราได้คำตอบแล้วค่ะ ซึ่งคำตอบของเราแสดงว่าเรามีมะนาวทั้งหมด 279 ผลนั่นเอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ วิธีนี้เนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถคำนวณได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำนะคะ นี่ก็คือการตั้งบวกนั่นเอง ทีนี้เมื่อเราชำนาญแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนคำว่าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไว้ข้างบนนะคะ เราก็สามารถตั้งตัวเลขได้เลยแบบนี้นะคะ 217 บวกกับ 62 ตั้งหลักให้ตรงแบบนี้เลย แล้วค่อยๆบวกจากหลักหน่วยไปก่อน แล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนชำนาญแล้วนะคะ ก็วางแบบนี้เลย แล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างหลักเนี่ยสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาบวกเนี่ยเราจะไม่ได้สับสนนะคะ ตาลายนะ บางคนเขียนติดติดติดกันแล้วเวลาบวกเนี่ยก็จะสับสนว่าหลักไหนอยู่ตรงหลักไหนมั่วกันไปหมดเลยเนาะ ฉะนั้นนักเรียนเวลาเขียนเนี่ยนักเรียนจะต้องเว้นช่องว่างระยะห่างระหว่างหลักนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เวลาบวกแบบนี้ก็จะได้คำตอบเหมือนเดิมค่ะ 279 เห็นไหมคะ ดังนั้นมะนาวทั้งหมดก็จะมี 279 ผลนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ 723 บวกด้วย 205 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีการเดิมก็คือ เราต้องวางหลักให้ตรงกันถูกต้องไหมคะ ตัวตั้งกับตัวบวกต้องวางหลักให้ตรงกัน มีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไหมคะ ค่ะ หลักหน่วย 723 นะคะ หลักหน่วยคือ 3 หลักสิบคือ 2 หลักร้อยคือ 7 เห็นไหมคะ ตัวบวกค่ะ อีกตัวหนึ่ง 205 ค่ะ หลักหน่วยคือ 5 หลักสิบคือ 0 หลักร้อยคือ 2 จากนั้นเมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มบวกที่หลักไหนก่อนคะ หลักหน่วยนั่นเอง ถูกต้องไหมคะ หลักหน่วยของเราไปดูกันค่ะ หลักหน่วยของเราคือ 3 บวกด้วย 5 ถูกไหมคะ 3 บวก 5 เท่ากับ 8 นั่นเอง เมื่อเราบวกหลักหน่วยเสร็จแล้วค่ะ เราไปหลักไหนต่อคะ หลัก 10 หลัก 10 ของเรา 2 บวก 0 ถูกต้องไหมคะ 2 บวก 0 ได้เท่าไหร่คะ 2 บวก 0 ได้ 2 นะคะ ตรงนี้ครูย้ำนิดนึง 2 บวกกับ 0 จะได้ 2 นะคะ บางคนเข้าใจผิดไปตอบ 0 0 นะคะ ไม่ว่าจะบวกกับจำนวนใดก็ตาม เขาก็จะได้จำนวนนั้นนะคะ 1,000 บวก 0 ก็ได้ 1,000 ถูกไหมคะ 500 บวก 0 ก็ได้ 500 1 บวก 0 ก็ได้ 1 ถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจำนวนใดบวกด้วย 0 นะคะ บวกนะ บวกด้วย 0 ก็จะได้จำนวนนั้นเหมือนเดิมนะคะ 2 บวก 0 ก็ได้ 2 นะคะ ต่อไปหลักร้อยกันต่อถูกต้องไหมคะ เมื่อทำหลัก 10 เสร็จแล้ว หลักร้อยค่ะ หลักร้อย 7 บวก 2 ได้เท่าไหร่คะ 9 นั่นเองเห็นไหมคะ เราก็จะได้คำตอบแล้วว่ามันคือ 928 นั่นเองค่ะ ทีนี้เหมือนเดิมถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนหลักไว้ด้านบน เราก็เขียนจำนวนวางให้ตรงหลักแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คำนวณได้เลย3 บวก 5 ได้ 8 2 บวก 0 ได้ 2 7 บวก 2 ได้ 9 เห็นไหมคะคำตอบก็จะตรงกัน คำตอบที่ได้ก็คือ 928 นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้ในส่วนของการหาผลบวกของจำนวน2จำนวน ซึ่งเป็นการตั้งบวกนะคะ โดยวิธีการก็คือเราทำยังไงคะ เราต้องวางเลขเนี่ยเลขโดดในแต่ละหลักเนี่ย ให้ตรงกันก่อนถูกไหมคะ ให้ตรงกัน จำนวนไหนอยู่หลักหน่วยก็ต้องวางหลักหน่วยนะคะ เลขโดดไหนอยู่หลักสิบก็ต้องวางหลักสิบ หลักร้อยก็ต้องวางหลักร้อยนะคะ วางให้ตรงกันนะคะ และจากนั้นทำยังไงต่อคะ เราก็เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยไปหลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ถูกไหมคะ นักเรียนพอจะได้ไหมคะ นักเรียนค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาฝากให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 42 กับหน้า 43 ค่ะ มี 2 หน้านะคะ การบวกเราต้องฝึกทำเยอะๆนะคะ นักเรียน นักเรียนของคุณครูเก่งอยู่แล้วค่ะ ทำได้แน่นอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวของครูทรายค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ